คนลิ้นดำ นักโทษประหาร ผู้ยิงไม่เข้า ทุบไม่ตาย มีครอบครัวหนึ่งมีฐานะค่อนข้างยากจน ได้ขวนขวายทำมาหากิน รับจ้างทำนาทำสวน โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ฝ่ายสามีชื่อนายทน ภรรยาชื่อลำดวน แม้ว่าชีวิตไม่อาจจะแสวงหาความหรูหราฟุ่มเฟือยได้อย่างกับคนทั่วไป แต่ว่าสามีภรรยาคู่นี้ก็มีความสุขตามประสา จนกระทั่งลำดวนตั้งครรภ์ พอครบกำหนดก็คลอดลูกคนแรกเกิดมาเป็นผู้ชาย มีร่างกายสมบูรณ์ดี แต่ว่ามีความแปลกประหลาดติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด คือเจ้าหนูน้อยคนนี้มีลิ้นดำ ลักษณะเป็นปานดำแผ่เต็มบริเวณลิ้น ทั้งบนทั้งล่าง หมอตำแยที่มาช่วยทำคลอดเป็นคนนำข่าวนี้แพร่ออกไป จึงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของชาวบ้านทั่วไป บางคนก็บอกว่าเด็กคนนี้เป็นกาลกิณีต่อพ่อแม่ แต่ลำดวนก็ไม่ได้สนใจกับคำกล่าวร้ายนั้น เธอยังรักและอาทรห่วงใยสายโลหิตเหมือนกับแม่ทุกคนที่รักลูกของตัวเอง เด็กน้อยได้รับการตั้งชื่อว่าทองปาน และเติบโตขึ้นมาตามวัยจนกระทั่งอายุได้เจ็ดขวบ พ่อกับแม่ก็เกิดปัญหากันอย่างรุนแรง ถึงขั้นหย่าร้างแยกทางกันเดิน โดยลำดวนพาทองปานไปอยู่ด้วย ส่วนพ่อก็มีครอบครัวใหม่ ครั้นต่อมาลำดวนได้คู่ชีวิตคนใหม่ชื่อนายจัน ซึ่งสองคนหันมาทำข้าวแกงขาย มีรายได้พอเลี้ยงชีพไม่ลำบาก ขณะที่ลำดวนมีความสุขกับนายจันกับเจ้าหนูทองปาน ต้องเก็บความทุกข์ระทมอยู่เงียบๆ เพราะพ่อเลี้ยงไม่ชอบหน้าเขาเอาเสียเลย ซึ่งเวลานั้นทองปานอายุประมาณสิบปีแล้ว เมื่อพ่อเลี้ยงใช้ให้ทุบหัวปลาหรือเชือดไก่ เพื่อเอาไปผัดไปแกงขาย ทองปานก็ไม่ยอมทำ เพราะว่าสงสารสัตว์เหล่านั้น พ่อเลี้ยงก็โมโหด่าว่าเฆี่ยนตีเป็นประจำ ส่วนแม่เองก็พลอยเห็นดีเห็นงามตามไปกับพ่อเลี้ยงด้วย หาว่าทองปานขี้เกียจไม่ช่วยทำมาหากิน จนทองปานรู้สึกน้อยใจเสียใจ เชื่อว่าแม่สิ้นรักตัวเองแล้ว เมื่อถูกพ่อเลี้ยงก่นด่าและเฆี่ยนตีหนักเข้า ทองปานจึงหนีออกจากบ้านไปขอทำงานเป็นลูกจ้างอยู่กับเฒ่าแก่กิมเกียง ซึ่งเป็นเศรษฐีคนหนึ่ง ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ลำดวนได้ตามหาให้กลับบ้าน ทองปานก็ไม่ยอมกลับ แม่จึงฝากเอาไว้กับเฒ่าแก่กิมเกียง แล้วแม่ก็กลับไป ทองปานเป็นเด็กหัวอ่อนว่านอนสอนง่าย ขยันขันแข็ง เฒ่าแก่กิมเกียงจึงรักและเอ็นดู เหมือนหนึ่งเป็นลูกเป็นหลานของตัวเอง ให้ความอุปการะตามสมควรแก่ฐานะ ทำให้ทองปานมีความสุขยิ่งกว่าอยู่กับพ่อเลี้ยงและกับแม่ตัวเอง พอครบบวช เฒ่าแก่กิมเกียงก็บวชให้อยู่ในร่มกาสาวพัสตร์จนครบพรรษา จึงได้สึกออกมาทำงานกับเฒ่าแก่กิมเกียง ผู้มีพระคุณต่อไป ซึ่งเฒ่าแก่กิมเกียงมีกิจการเดินรถเมล์โดยสารกับเรือยนต์ลากจูง ขึ้นล่องตามแม่น้ำแม่กลอง นับเป็นธุรกิจที่มีกำไรไม่ใช่น้อย จึงมีคู่แข่งขึ้นมาอย่างเงียบๆ นั่นคือเสี่ยกัง โดยที่เสี่ยกังก็ทำกิจการรถเมล์โดยสารและเรือยนต์ลากจูงเหมือนกัน เสี่ยกังผู้นี้ออกลายนักเลงมาตั้งแต่เริ่มหนุ่ม เมื่อได้คุมกิจการของครอบครัว เขาก็วางแผนครอบครองสัมปทานรถเมล์โดยสารและเรือยนต์ลากจูงเอาไว้แต่เพียงผู้เดียว อาศัยว่ามีเงินและมีลูกน้อง ประเภทร้ายเอาไว้ใช้สอยหลายคน เสี่ยกังก็เริ่มกลั่นแกล้งบีบคั้นกิจการของฝ่ายเฒ่าแก่กิมเกียงอย่างหมดความเกรงใจ ทำให้เฒ่าแก่กิมเกียงเครียดแค้นอย่างสุดจะทน เฒ่าแก่จึงเรียกทองปานมาปรึกษาระบายความคับแค้นแน่นอกให้ฟัง แล้วก็ขอให้ทองปานลอบยิงเสี่ยกังเพื่อหยุดยั้งไม่ให้ฝ่ายนั้นกลั่นแกล้งรังควาน จนทำให้กิจการของตนต้องล่มจม พระคุณของเฒ่าแก่กิมเกียงที่อุปการะเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กๆ ทำให้ทองปานปฏิเสธไม่ได้ จึงยอมตกปากรับคำเป็นเพชฌฆาตปลิดชีวิตเสี่ยกังให้ ดังนั้นเฒ่าแก่กิมเกียงจึงหาปืนเถื่อนและกระสุนอีกจำนวนหนึ่งให้ทองปานเอาไปซ้อมยิง กระทั่งมั่นใจว่ายิงคนไม่พลาดแน่ เฒ่าแก่กิมเกียงกับทองปานจึงได้วางแผนสังหารเสี่ยกังกันอย่างแยบยล เพราะว่าการบุกเข้าไปยิงเสี่ยกัง นักเลงคนนี้ซึ่งซึ่งหน้าย่อมไม่มีทางสำเร็จ เนื่องจากเสี่ยกังมีลูกน้องที่เป็นมือปืนคอยระแวดระวังอยู่หลายคน ในคืนวันลอบสังหาร คืนนั้นดึกมากแล้ว ทองปานมาปรากฏตัวอยู่ในเงามืด ใต้ต้นไม้ ใกล้ๆกับห้องแถวของเสี่ยกัง มีปืนบรรจุกระสุนมาเต็มอัตรา มีกระป๋องใส่น้ำมันเบนซินมากระป๋องหนึ่ง รอจนกระทั่งแน่ใจว่าคนในบ้านนอนหลับกันหมดแล้ว ก็หิ้วกระป๋องน้ำมันเบนซินย่องไปที่หน้าห้องแถว ราดน้ำมันไปตรงแผงประตูที่เป็นไม้ แล้วจุดไม้ขีดไฟโยนเข้าใส่จนลุกพรึบขึ้นมาในทันที ทองปานถอยออกมา พลางดึงปืนสั้นที่พกข้างเอวขึ้นมากระชับไว้ในมือ แล้วร้องตะโกนเรียกเสี่ยกัง เสี่ย เสี่ย ไฟไหม้ ไฟไหม้บ้าน เสี่ยกัง ไฟไหม้บ้าน เสียงตะโกนของทองปานได้ผล เสี่ยกังได้ลุกพรวดพราดด้วยความตกใจ ที่ไฟไหม้บ้าน จึงรีบวิ่งลงมาจากชั้นบน ตะโกนเรียกคนในบ้านให้ตื่น แล้วลวนลานเปิดประตูหน้าบ้าน ทันที สมุนมือปืนที่อยู่หลังบ้านเพิ่งจะงัวเงียลุกขึ้น พอประตูหน้าบ้านเปิดผาง เสี่ยกังก็เผชิญหน้ากับทองปานที่ยืนถือปืนคอยอยู่แล้ว ทองปานก็เหนี่ยวไกปืนเข้าใส่เสี่ยกังสองนัดซ้อน จนเสี่ยกังล้มฟาดลงตรงหน้าประตูทันที แล้วทองปานก็วิ่งหนี ในจังหวะนั้นบ้านใกล้เรือนเคียงได้ยินเสียงร้องตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้ก็ได้กรูกันออกมาดู พร้อมกับลูกน้องมือปืนของเสี่ยกังที่พรวดพราดออกมาเห็นเจ้านายนอนฟุบจมกองเลือด ก็เผ่นตามหามือปืนทันที ทองปานที่ยังอ่อนหัด เมื่อเห็นผู้คนกรูกันออกมาก็ตกใจไม่รู้จะทำอย่างไร ถือปืนทะเลอทะล่าอยู่กลางถนน สมุนมือปืนเห็นเข้าก็พากันระดมยิงเข้าใส่อย่างหูดับตับไหม้ จนทองปานเซถลา แต่ทว่ากระสุนทุกนัดไม่อาจจะทะลวงผ่านเนื้อหนังของเขาเข้าไปได้เลย แต่กระสุนที่ยิงใส่ก็ทำให้ทองปานถึงกับล้มลง และตะเกียกตะกายลุกขึ้น ชาวบ้านและลูกน้องเสี่ยกังก็ได้กรูกันเข้ามาถึงตัว ทั้งตีทั้งแทงจนทองปานถึงสลบคาที่ แล้วก็ถูกมัดนำตัวส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ส่วนเสี่ยกังนั้นตายคาที่ ทองปานปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา เฒ่าแก่กิมเกียงก็ตั้งทนายขึ้นสู้เต็มที่ แต่พยานหลักฐานทางอัยการแน่นหนากว่า ศาลราชบุรีจึงพิพากษาตัดสินประหารชีวิตทองปานให้ตายตกไปตามกัน ทองปานถูกตำรวจส่งตัวมายังเรือนจำกลางบางขวางเพื่อรอการประหาร เขาพยายามทำฎีกาพิเศษเพื่อทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระกรุณา มหากรุณาธิคุณ ขอลดโทษจากประหารชีวิตลงมาเป็นจำคุกตลอดชีวิต แต่ฎีกาพิเศษถูกยกเสีย ดังนั้นทองปานจึงหมดหวังที่จะมีชีวิตรอดต่อไป ทองปานกลายเป็นนักโทษ เพราะความกตัญญูคอยความตายที่จะมาถึงอย่างเศร้าซึม จนในที่สุดวันประหารชีวิตก็ถูกกำหนดมาให้ประหารชีวิตในเวลาเช้ามืด วันนั้นเวลาตีห้า เจ้าพนักงานก็ได้คุมตัวทองปานไปยังแดนประหาร ที่นั่นผู้บัญชาการเรือนจำและเจ้าหน้าที่ต่างๆ ก็มารอคอยอยู่พร้อมแล้ว ทางเรือนจำได้นิมนต์หลวงพ่อพลอยวัดบางแพรก มาเทศน์ให้ฟังเป็นครั้งสุดท้าย หลวงปู่พลอยก็นำมาเรื่องกรรมดีกรรมชั่วมาเทศน์ ซึ่งทองปานนั้นก็พนมมือรับฟังอย่างสงบ หลังจากหลวงปู่เทศน์จบลง ทองปานก็ได้ถวายปัจจัย ยี่สิบบาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินสุดท้ายที่ติดตัวมา ต่อจากนั้น พนักงานก็ประคองทองปานเข้าสู่หลักประหาร ทองปานถูกมัดลำตัว ข้อศอก ตรึงกับไม้กางเขน ในมือก็มีดอกไม้ธูปเทียนพนมมือเอาไว้ แล้วก็รูดม่านสีน้ำเงินปิดเป็นฉากกั้น เลื่อนเป้าตาวัวที่เป็นเป้าปืนให้ตรงกับตำแหน่งหัวใจ นายเหรียญเพิ่มกำลังเมือง เพชฌฆาตมือหนึ่งกับนายติ๊บมียศ เพชฌฆาตมือสองก็เข้าประจำที่ นายเหรียญปรับศูนย์ปืนกลแบล็กมันบนแท่นเรียบร้อย แล้วหัวหน้าแผนกผู้คุมก็ชูธงแดงขึ้นเป็นสัญญาสัญญาณเตรียมยิง ทันทีที่ธงแดงถูกตวัดลง นายเหรียญเพิ่มกำลังเมือง ก็ได้กดไกปืนกลแบล็กมันทันที กระสุนทั้งชุดก็พุ่งทะยานผ่านเป้าตาวัวเข้าไปอย่างแม่นยำ แต่น่าอัศจรรย์ยิ่งที่กระสุนไม่ระคายผิวของนายทองปานแม้แต่นัดเดียว หัวหน้าแผนกควบคุมก็โบกสัญญาณธงแดงอีกครั้ง เพื่อให้นายติ๊บมียศเพชฌฆาตมือสองประหารต่อ โดยที่นายติ๊บก็ลั่นไกปืนกลแบล็กมันกระบอกที่สอง แต่กระสุนชุดที่สองก็ไม่สามารถปลิดชีวิตทองปานได้อีก หัวหน้าแผนกควบคุมจึงเข้ารายงานต่อผู้บัญชาการว่า ทองปานอยู่ยงคงกระพันยิงไม่เข้า ผู้บัญชาการก็สั่งให้เพชฌฆาตทั้งสองยิงซ้ำอีกคนละชุด ผลปรากฏออกมาเหมือนเดิม คือยิงทองปานไม่เข้า คราวนี้ผู้บัญชาการก็เข้าสอบถามทองปานด้วยตัวเอง จึงทราบว่าทองปานมีลิ้นดำมาแต่กำเนิด ผู้บัญชาการจึงสั่งพักการประหารไว้ก่อน แล้วรายงานยื่นเรื่องราวเสนอต่ออธิบดีกรมราชทัณฑ์ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าโอกาสจะดำรงชีวิตอยู่ต่อไปไม่มีอีกแล้ว เพราะว่ากรมราชทัณฑ์ได้ระบุกฎข้อบังคับเอาไว้ว่า นักโทษประหารคนใด คงกระพันชาตรี ยิงไม่เข้า ก็ให้ประหารชีวิตด้วยสันขวาน โดยให้ใช้สันขวานทุบศีรษะให้ตายตกไปตามกัน แต่ดวงชะตาของทองปานยังไม่ถึงคาด เพราะเย็นวันนั้น ทางรัฐบาลได้มีประกาศพระราชทานอภัยโทษ ในวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่แปด ผู้ต้องโทษประหารชีวิตก็เหลือเพียงจำคุกตลอดชีวิต และทองปานก็ได้รับการลดโทษเหลือตลอดชีวิต ที่รอดมาได้เหมือนปาฏิหาริย์ ซึ่งเขาได้ประพฤติตัวเป็นนักโทษชั้นดีมาตลอด และได้รับการลดโทษลงเรื่อยๆ กระทั่งได้รับอิสรภาพอีกครั้ง หลังจากนั้น หลังจากพ้นโทษแล้ว ทองพานก็ตัดสินใจบวชเป็นพระภิกษุ แล้วก็ไม่สึกตลอดชีวิต